สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Friday the thirteenth Killer Puzzle กับด่านสุดท้าย Jurassic Jason หรือ Jason ในยุคไดโนเสาร์ อ่า มาถึงกับอะไรเนี่ย เจสันเลือดเหรอ แหม ดูท่าถอดหน้ากาก อ่ะ เขียนเล่นอีก โอเค วันนี้เราก็จะมาลุยด่านอ่า jurassic กับเจสันเลือดกันครับผม ไป ลุยกันเลย ดูซิว่าจะวาร์ปมาพร้อมกับอุปกรณ์จากโลกอนาคตไหม อ้าวคราวนี้ไม่มีฮะ อ้าวมา พูดปุ๊บมาพับเลย โอ้โห เดี๋ยวนะ ยุค jurassic มันมีคนด้วยเหรอ เออ แปลกดี โอเค มีแมว อยากไปยุ่งกับมันครับ เดี๋ยวมันตายเราจะซวย ต้องไล่คนออกมาข้างนอกก่อน ใช่ป่ะ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนครับ ไล่มันขึ้นไป อ่ะฮะ ไล่ไปทางไหนล่ะ ถ้าไปทางขวามันตายแน่นอน อ๋อ เข้าใจละ ให้มันเหยียบกับระเบิด แล้วเราก็ไปไล่แมวให้บัง ตำรวจ โอเค ชิวๆครับด่านแรก โอ้ย อาวุธเป็นกระดูกแฮะ วิ ก็ไม่ติด เสียบ ผ่านชิวๆครับกับด่านแรก โอเค อ่านไม่ออกไม่ต้องสนใจ อ่าฮะ โอเค โอเคนะ ถูกไหมเนาะ ไล่ ไล่ไปทางนี้ อ๋อ ได้ละ เสร็จ ชิวๆครับผม ด่านแรกด่านสอง ผ่าน เสียบแทงทะลุหน้าอก เดี๋ยวเราเปลี่ยนอาวุธดีกว่าครับ กระดูกไม่เท่เลย เปลี่ยนอาวุธก่อน วิ เดี๋ยวนะ คีก้า ชื่อจริงๆมันชื่อนี้เหรอ วิอะไรเนี่ย เท่ เมจิกซอส อ่า ดาบเวทมนต์ จ้ะ ไล่มาทางนี้ อ่ะฮะ อ่ะฮะ นี่คิดจะสู้ ต่อยไม่เข้าครับ เสียบ โหดมากนะเจสันเลื่อนเนี่ย โอเค อ้าว ออกไงล่ะ ออกไม่ได้ เอาละครับ โอเค มันก็ว่าต้องไล่มานี่ก่อน อ่ะฮะ แล้ว อุ้ย เอาหนึ่งผิดทาง เอ๊ะมันผมจะเห็นอะไรบางอย่าง เอาใหม่ เอาใหม่ อ่า ไล่ผู้หญิงตัวนี้มาทางนี้ ได้หรือเปล่า ไล่อีกทีมาทางนี้ อ่ะฮะ แล้วไงต่อ ไม่ได้ไม่ได้ เอาใหม่ โอเค หลังจากความพยายามประมาณสิบนาทีผมก็รู้วิธีแล้วนะ ก็ขั้นแรกให้เราไปไล่ผู้หญิงข้างบน มาทางขวาก่อน แล้วก็ไล่ให้มันลงมา แล้วก็ฆ่า จากนั้นมาทางซ้ายครับ แล้วก็ลงมา ไปทางซ้าย แล้วก็ไล่ผู้หญิงให้ไปทางขวาสุด เรียบร้อยครับ เล่นอยู่ประมาณสิบนาทีหน้าด่านเนี่ยด่านเดียว ยากมากเลย ทั้งที่มันดูไม่ซับซ้อนเลยนะ มีแค่สองคน แล้วก็ไม่มีอะไรนอกจากเดินไปเดินมาแต่ ยากยากอยู่ หรือว่าโหดเลยแหละ โอเคครับ แล้วก็ผ่านด่านสามมาจนได้ อ้ายเหนื่อย มาด่านสี่แล้ว มีปิดไฟซะด้วย มีหลุม โอ้โห ไปขวาน่าจะไม่ได้เลย เพราะติดอันนี้ด้วย น่าจะต้องออกก่อน อ่า ไล่ ไล่ไปก่อน อ่าฮะ อ่า อ่า ไปไม่ได้ละ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตันครับ ออกไม่ได้ละ อ่า นึกว่าได้ โอ้ย ออกไม่ได้ เอาไหม ออกไม่ได้เลยอะ โอเค เข้ามาช้า ปิดไฟกันแล้วกัน อ่าฮะ ฆ่าตำรวจก่อน โอเค แล้วก็กลับไปเปิดไฟ โอเคไล่ไปได้แล้ว ไล่ไปอีกหนึ่ง อ่าโอเคเราจะต้องฆ่าผู้หญิงคนนั้นเพื่อให้ผู้ชายวิ่งลงหลุมแล้วมันก็จะเป็นลูกโซ่ทอดต่อไปโอเค ได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อย ตกไปคนที่หนึ่งตกหลุมไปละคนที่สองตามไป และคนสุดท้ายครับ เรียบร้อย รู้สึกสบายขึ้นเยอะเลยหลังจากผ่านด่านเมื่อกี้มาได้โอเคครับด่านห้าอ๋อขอบคุณคุณแม่นะ <laughs> คุณแม่แถมให้ ดูซิจะได้อาวุธใหม่หรือเปล่านะ นี่เก่าอาวุธเก่าหรือเปล่าเนี่ย มันได้หมดแล้วนะ โอเค เปลี่ยนอาวุธหน่อยแล้วกันเอาคีท่าแบบนี้ อ่า อ่าฮะ โอเค เฮ้ย เอาซาด้วง โอ้ไม่น่าใช่ละเอาใหม่ ตายหมด หลังจากที่ผมได้พยายามมานานตอนนี้ผมก็รู้วิธีแล้วก็ทำตามผมได้เลย โอเคมีไฟครับ ให้เราฆ่าคนด้านบนเพื่อที่จะลงมาฆ่าคนข้างล่างต่อ อ่า ตอนนี้ก็ มีไฟไว้ก่อน อย่าให้มันเห็นขึ้นไปข้างบนครับเปิดไฟ อ่า แล้วก็ไล่ผู้ชายไปทางด้านซ้าย โอเคแล้วเราก็จะอ้อม ไปไล่คนข้างล่างก่อนนะครับ อ่า ไล่ เรียบร้อยครับก็อีกคนนึงก็ ไล่ลงไปข้างล่างเหมือนกัน เรียบร้อยครับ กว่าจะทำได้สิบกว่านาที แหม อย่างนี้ต้องจัดการให้หนัก อย่างนี้มันต้องทุบเรียบร้อยครับ ตาที่ห้าใช่ไหมเล่นนานจนลืมหมดแล้วเนี่ย อ่าด่านที่หกแล้วครับด่านสุดท้ายแล้ว โอเค อ่าทำไมมันดูซับซ้อนจังเลยฮะ ปึ๊บไล่มาแล้ว ใช่หรือเปล่า เอ๊ะคล้ายๆจะใช่อยู่นะ เอาใหม่ จะทำไงถึงจะฆ่าผู้หญิงด้านบนได้นะ ไม่ได้แล้ว เอ๊ะ ไม่ได้ ให้ตายสิทำไม ทำยังไงผมถึงจะฆ่าผู้หญิงได้บ้างอ๋อ กำลัง เอาใหม่เอาใหม่ ทางนี้ใช่ไหม โอ้ย เอาใหม่ อ่ะฮะไล่ลงไปปุ๊บ แล้วก็อ้อมมาข้างนอก ฆ่าคนนี้ เอาใหม่ อ่าแล้วก็ เข้าไปไล่ผู้ชาย แล้วก็ ไล่ผู้หญิงครับ ไล่ผู้หญิงขึ้นมาอ่ะฮะ หลังจากนั้นก็ ไม่ใช่เอาใหม่ ไม่ได้ เข้าไม่ได้แล้ว เอาใหม่ ไล่ไปทางด้านนี้ ไม่ได้แฮะ ไม่ได้ละ ด่านนี้ผมลองผิดลองถูกมาหลายรอบมากแล้วนะดูซิว่าคราวนี้จะได้ไหม โอเคครับ ไล่คนนี้ลงไปก่อน เอ๊ะอะไรต่อมีไฟเออใช่มีไฟ อ่าฮะ ปึ๊บโอเค กว่าจะได้นะ เรียบร้อย จบสักที ตายสิ จบแล้ว โอ้โห คืออัดไปชั่วโมงหนึ่งนะ ให้ตายสิ